ชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติจึงย่อมมีหน้าที่ที่จะต้องยื่นบัญชีรายการแสดงทรัพย์สินและหนี้สินต่อคณะกรรมการปปช.ตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต พ.ศ. 2542 มาตรา 32 โดย จะต้องยื่นบัญชีภายใน 30 วันนับแต่วันเข้ารับตำแหน่ง กล่าวคือนับแต่วันที่ปฏิญาณตนต่อที่ประชุมแห่งสภา โดยสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติได้กล่าวปฏิญาณตนต่อที่ประชุมแห่งสภาเมื่อวันที่ 8 สิงหาคม 2557 จึงต้องถือว่าวันที่สมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติ ต้องยื่นบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินกรณีเข้ารับตำแหน่ง เริ่มนับตั้งแต่วันที่ 8 สิงหาคม 2557 นอกจากนั้น ที่ประชุมยังได้พิจารณาประเด็นเพิ่มเติมว่าสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติซึ่งต้องมีหน้าที่ยื่นแสดงบัญชีรายการทรัพย์สินและหนี้สินต่อคณะกรรมการปปช.จะต้องมีการเปิดเผยบัญชีต่อสาธารณชนตามมาตรา 35 แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตผู้ดำรงตำแหน่ง
นอกจากนี้นะครับที่ประชุมคณะกรรมการปปช.มีมติเสนอชื่อกรรมการปปช. 2 คนร่วมสรรหาในสภาปฏิรูปแห่งชาติคือนายวิชามหาคุณเข้ารับการสรรหาเป็นสปช.ด้านกฎหมายและกระบวนการยุติธรรมและเลขาธิการคณะกรรมการปปช.สรรเสริญพลเจียกเข้ารับการสรรหาเป็นสปช.ด้านการเมือง
พรุ่งนี้นะครับหัวหน้าคสช.จะขอเลื่อนเวลาในการออกอากาศรายการคืนความสุขให้คนไทยนะครับไปเป็นเวลา